ทาบกิ่งมะม่วง ทาบกิ่งฤดูไหนออกรากดี วันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองเป็นคำถามจากสมาชิกนะครับ จากแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่เห็นผมลงในเรื่องของการขยายพันธุ์มะม่วงนะครับ ก็เห็น ในคลิปเดียวนะครับ ว่าผมทำวิดีโอลงไปเรื่องของการทาบกิ่งมะม่วงเนี่ยเขาถามว่า ทำการทาบกิ่งมะม่วงเนี่ยฤดูไหนที่ทำให้มะม่วงเนี่ย มันออกรากได้ดีนะครับ อย่างด้านข้างของผมนี่จะเป็นการทาบแบบตุ้มใหญ่นะครับ ก็จะเห็นรากชัดเจน แต่การที่เราทาบแบบกิ่ง1ต่อ1หมายถึงว่าเราเอาต้นตอนะครับ มาทาบกับกิ่งที่เป็นกิ่งเล็กๆนะครับ อันนั้นเรียกว่าการทาบแบบกิ่ง1ต่อ1เนี่ย ตัวนั้นจะมองไม่เห็นราก แต่เราสามารถสังเกตที่แผลที่มันจะปูดได้นะครับ ทั้งสองส่วนคือการขยายพันธุ์มะม่วงด้วยการทาบกิ่งครับ และคราวนี้ฤดูที่เราจะทำเพื่อให้มันติดได้ดีรากออกเยอะ แล้วก็ตัดไปลงปลูกเนี่ยแล้วสามารถทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันรอดได้ดีเนี่ยฤดูไหน ให้เรียกว่าเหมาะสมที่สุด คราวนี้ผมจะแบ่งออกเป็น3ฤดูนะครับว่า ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ย ใน3ฤดูเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันสามารถทำได้ทุกฤดูเลย แต่ ในแต่ละฤดูจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ เช่น 1 ฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนเนี่ยสามารถทำได้ไหมก็บอกว่าสามารถทาบกิ่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการทาบกิ่งแบบตุ้มใหญ่แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ตุ้มเนี่ยมันแห้งไวนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความชื้นจากอากาศหรือน้ำฝนที่มันตกลงมาเลี้ยงตุ้มที่เป็นตุ้มขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นตุ้มเล็กๆล่ะ เวลาเราขึ้นมาทาบ ตุ้มจะแห้งไหมตุ้มเล็กก็แห้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตุ้มเล็กเนี่ยเราห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติก เราจะใช้ระยะเวลาในการทาบเนี่ยอยู่ประมาณ60วัน ก็ทำให้ตุ้มเนี่ยมันแห้ง เวลาเราตัดนะครับ ก็คือกิ่งแบบนี้สมมติว่ามันติดแล้วนะครับ เราจะตัด ออกไปนะครับ ก่อนชำเนี่ยเราต้องรีบนำไปจุ่มน้ำเลย เพราะว่า ตุ้มที่เราเอามาทาบเนี่ย ช่วงฤดูแล้ง ตุ้มมันจะแห้งแล้วน้ำมัน ขาดไปจากตุ้มเนี่ย ถ้าเราไม่รีบแช่น้ำนะครับ ให้ต้นเนี่ยมันดูดน้ำไป จะทำให้ต้นเนี่ยสลัดใบทิ้ง แล้วใบเนี่ยมันจะร่วงหมดก้านเลยนะครับ แล้วก็จะเหลือแค่ตรงยอด แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ แบบนั้นก็ยังสามารถที่จะเอาไปชำและขยายพันธุ์ปลูกได้นะครับ สรุปว่าฤดูร้อนทำได้นะครับ แต่ต้องคอยมาดูว่าถ้าตุ้มมันแห้งเราก็อาจจะเอาน้ำมาเติม เช่น หาไซลิงนะครับ สูบดูดน้ำด้วยเข็มมาแล้วก็เอามาจิ้ม หรือถ้าเกิดใครสะดวกที่จะเปิด ตรงเชือกด้านบนนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถเปิดออกแล้วก็เอาสายยางเนี่ยกรอกน้ำเข้าไปในตุ้มที่เป็นแบบตุ้มใหญ่แบบนี้ได้ แล้วถ้าเกิดเป็นตุ้มเล็กล่ะทำยังไง ในฤดูแล้งฤดูร้อนนะครับ ตุ้มเล็กก็สามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยมาเทใส่ที่ตุ้มนะครับ แล้วน้ำมันจะไม่ออกไปไหนนะครับ มันจะอยู่ที่ถุง ก็จะสามารถเลี้ยงให้ตุ้มเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ในช่วงหน้าร้อนได้นะครับ แล้วฤดูต่อมาก็คือฤดูฝน ฤดูฝนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฤดูที่เหมาะสมสำหรับการทาบกิ่งมาก เพราะว่า 1มีน้ำฝนตกลงมาตลอดทำให้ตุ้มที่มันเป็นตุ้มใหญ่ๆแบบนี้มันไม่แห้งครับ ตุ้มเล็กๆก็ไม่แห้งเหมือนกัน ก็จะมีน้ำเข้า และการประสานของแผลก็จะดี กรณีที่เราพันฟิล์มดีนะครับ พันฟิล์มดีก็หมายถึงว่าพันแล้วน้ำไม่เข้า ไม่เกิดเชื้อรา แผลก็จะสนิทแล้วก็จะปูดดีนะครับ ดังนั้นฤดูฝนน่ะถ้าเราทาบนะครับ เราพันฟิล์มให้แน่นน้ำไม่เข้า แผลก็จะติดเร็วขึ้นนะครับรากก็จะเดินดี แล้วเราก็จะสามารถตัดกิ่งเนี่ยออกไปลงปลูกได้ไวขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างพอเราเอาไปลงปลูกปั๊บมันก็จะมีน้ำที่จากเป็นน้ำฝนเนี่ยลงมาเลี้ยงทำให้ในฤดูนั้นเราสามารถทาบด้วย แล้วก็เอาต้นเนี่ยไปปลูกก็จะทำให้ต้นเนี่ยมันฟื้นตัวแล้วก็จะเขาเรียกว่ามันติดได้ดี หมายถึงว่าเวลาเราลงปลูกแล้วเนี่ยมันขยายรากแล้วมันเริ่มเลี้ยงตัวเองได้ พอมันเข้าสู่ฤดูหนาว ต้นมันก็จะไม่ส่งผลกระทบมาก มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นตุ้มแบบ ทาบ1 ต่อ 1เป็นตุ้มเดี่ยวนะครับแล้วทาบด้วยรากแก้วเนี่ยก็จะมีรากแก้วในการที่จะเลี้ยงต้น แต่แบบนี้อาจจะเป็นรากตัดนะครับ แต่มันมีหลายรากที่ช่วยกันเลี้ยง มันก็ทำให้ต้นเนี่ยมันสามารถ โตได้ในช่วงฤดูฝนและโตได้เร็วนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนฤดูหนาว ทำเหมือนกับ ฤดูร้อนเลยนะครับ ก็คือ การแก้ไขก็เหมือนที่ผมบอกในช่วงฤดูร้อน แต่ฤดูหนาวมันมีแบบนี้ครับ คือเวลาเราทาบเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มะม่วงแทงดอกครับ เวลาเราตัดออกมาเนี่ยมันจะมีดอกติดมาด้วย ดีไม่ดีถ้าเราทาบไปช่วงที่มันแทงดอกแล้ว แล้วมันเริ่มติดลูกเนี่ยพอเราทาบเสร็จ เราตัดลงมาเนี่ยเป็นมะม่วงที่ตัดลงมาปั๊บมีลูกเลยนะครับ ตรงนี้ขอแชร์เทคนิคหน่อยนะครับ มันจะเป็นการที่เรียกว่าพ่อค้าที่เขาทำในเรื่องของการขายพันไม้ต้องบอกว่า เขาใช้วิธีนี้ในการทาบกิ่งช่วงฤดูหนาว เพราะว่าพอ ข้ามในช่วงของการติดดอกเลี้ยง หมายถึงว่าพอตัดเนี่ย60 วันก็คือ2 เดือน พอมันติดลูก มีลูกเล็กลูกน้อยนะครับ พอตัดลงมาเอาไปเลี้ยงลงเข่ง พอเลี้ยงลงเข่งต่อช่วงที่มะม่วง มันเริ่มเข้าสู่มะม่วง เริ่มแก่ยิ่งมะม่วงที่มันเป็นสีสันใช่ไหมครับมันมีลูกติดไปด้วย ตรงนี้เองต้องบอกว่ามันราคาต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอกับตัวเองตอนที่ ไปหาพันธุ์มะม่วง ไปช่วงที่เขามีลูกมันลูกตรงปกนะ สวย แล้วเวลาเราไปเอาเนี่ย เขาขาย1,000นะครับ ต้นหนึ่งขาย1,000ผมก็ยังไม่เอา อันนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ามันด้วยที่ว่า มันมีลูกแล้วเขาทำให้มันเขาอัพราคาไหมคราวนี้ผมก็กลับไปใหม่ไปสวนเดิมนี่แหละแต่ว่าพอมีเวลาก็พอมันเริ่มเลยช่วงที่แบบมันไม่มีลูกแล้วนะครับกลับไปสรุปต้นที่ผมเคยถามตอนที่มีลูก1,000พอกลับไปถามตอนที่มันไม่มีลูกขาย500ครับเป็นมะม่วงไซส์กระถางต้องบอกว่าไซส์ติดลูกเลยเนี่ยเหมือนที่ผมทาบแบบนี้เลยสมัยที่ผมไปหามะม่วงถ้าใครที่จะขยายพันธุ์มะม่วงเนี่ยอันนี้ผมก็บอก trick ไว้เลยนะครับว่า ทำในช่วงที่มันมีผลเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอามาลงเข่งมีลูกสวยๆเนี่ยก็ขายได้ราคาเหมือนกันอันนี้เอามาฝากช่วงท้ายของวิดีโอนะครับสรุปแล้วการทาบกิ่งมะม่วง ผมฟันธงว่าหน้าฝนเนี่ยมันได้ผลดีสุดอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับจากที่ผมสรุปไปจากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่มาตั้งคำถามนะครับส่งคำถามมาถามกันเพื่อให้ผมทำวิดีโอมาแชร์กับท่านอื่นด้วยแล้วก็เอามาตอบคำถามท่านนี้นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับและกดติดตามช่องเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ